สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีซื้อเหรียญ Star Wars นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญต้นน้ำจาก Pancake Swap ซึ่งวิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเลยนะครับ อันนี้ผมจะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะเข้ามาที่กระเป๋า Trust Wallet นะครับ Trust Wallet ของผมเองนะครับ Trust Wallet เนี่ยผม ซื้อ บี เอ็น บี มาไว้ละนะครับ ซื้อ บี เอ็น บี มาไว้ละนะครับ ก็เลยอตอนนี้มีทั้งหมด หกสิบสี่ เหรียญนะครับ โอเค ต่อไปเนี่ยผมก็จะมาทำการซื้อแล้วครับ มาทำการซื้อ อสังเกตนะครับ ตัว เหรียญที่ ซื้อมาก็คือ เป็นของ Binance นะครับ Binance Smart Chain นะครับ ตอนนี้ก็คือ หกสิบสี่จุดแปดสี่ เหรียญนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปผมก็จะมา ทำการซื้อให้ ดูเลยนะครับ เราก็มากดที่ปุ่มนะครับ นะครับ มากดที่ปุ่มนี้นะครับ มากดที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ โอเค ก็คือกดที่ DApp นะครับ DApp ก็เลื่อนมานะครับ แล้วก็มา กดที่ Pancake Swap นะครับ อันนี้เลยนะครับ Pancake Swap นะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด Connect เลยนะครับ คลิก Connect เลยนะครับ บางท่านนะครับอาจจะ ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้อาจจะยังไม่ได้เชื่อมกระเป๋า Wallet นะครับ ก็ให้เรา คลิกนะครับ เชื่อม Connect Wallet นะครับ ตรงนี้คลิกไปเลยนะครับอ พอคลิกเสร็จแล้วบางโทรศัพท์บางรุ่นมันก็จะให้เราเลือกนะครับ ส่วนอของผมนี้ก็อยู่ใน Trust Wallet นะครับ เราก็คลิกไปที่ Trust Wallet เลยนะครับ นะครับ โอเค มันก็เชื่อมให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะเห็น ยอด เหรียญ Smart Chain ครับของเรา ขึ้นมาโชว์ละตรงนี้นะฮะ นะครับ ขึ้นมาโชว์ละนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย เวลาเราจะซื้อเหรียญ Star Wars นะครับ เราไปคลิก หาตรงไหนนะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้เลยนะครับ ตัวคำว่าเค้กเนี่ยมันจะขึ้นเหรียญเค้กนะครับ ให้ให้ให้ตลอดนะครับ เบื้องต้นแล้วก็มาคลิกตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราเคยซื้ออยู่แล้วเนี่ยเราจะมี คำเหรียญ Starward เนี่ยโชว์นะครับ โชว์อยู่แล้วนะครับ เราก็คลิกได้เลย แต่ถ้าบางท่านไม่มีนะครับ บางท่านยังยังไม่มีให้คำว่า Starward เนี่ยนะครับ ผมก็นะครับแนะนำว่านะครับ ให้ไปที่ตัวเว็บไซต์ของ Starward แล้วกด เว็บไซต์ของ Starward นะครับอ่าเนี่ยเนี่ยฮะ เว็บไซต์ของ Starward นะครับ starward dot finance นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดตรงสามขีดนะครับ กดตรงสามขีดนะฮะ แล้วก็มาคลิกคำว่า บี เอส ซี Explorer นะครับ คลิก บี เอส ซี Explorer ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ พอขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนขึ้นไป เราจะเห็นเลข contract address นะครับ เราก็มา copy ตรงนี้เลยนะครับ คลิก copy ตรงนี้เลยนะครับ copy ไปปุ๊บเสร็จแล้ว เราก็ไปที่กระเป๋า Trust Wallet ของเรา นะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาวางนะครับ มาวางบนช่องนี้เลยนะครับ นะครับ วางเข้าไปนะครับ อ พอวางเสร็จแล้วมันก็จะโชว์ Star Wars นะครับเหรียญ Star Wars ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็ กดคลิกได้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จแล้วเห็นไหมครับเหรียญ Star Wars ของเรามันจะมาโชว์ตรงนี้เลยนะครับ อ่ามันจะมาโชว์มันจะมาโชว์ตรงนี้ละเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการซื้อทำยังไงนะครับ เราก็มาดูว่าเราอยากจะซื้อเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ของผมมีอยู่ที่ หกสิบสี่ เหรียญนะครับ มูลค่าเงินของผมนะครับ คิดเป็น Binance ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้าเก้าเก้าหก นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะซื้อหมดเลย ผมก็จะคลิกคำว่า Max ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าผมจะซื้อบางส่วนนะครับ ผมก็ มากดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ ตามใจที่เราอยากจะซื้อ สมมุติว่าวันนี้ผมอยากจะซื้อ ศูนย์ จุด ก็พิมพ์ไปเลย หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าห้าพอ เหลือไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เอาไว้ติดบัญชีนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเราจะได้เหรียญ Starward จำนวนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่านะครับ swap ตรงนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้มันก็จะให้เราตรวจดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ามันให้เราตรวจดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเรานะครับจะซื้อนะครับ ตกลงว่าจะซื้อแล้วเราก็แค่กด confirm swap ตรงนี้เลยนะครับ confirm swap ปั๊บนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้มันจะให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราก่อนที่เราจะซื้อนะครับ ให้เราเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่า นะครับจำนวนที่ซื้อรวมทั้งค่าค่าแก๊สหรือที่เราเรียกกันว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยแหละฮะ รวมแล้วก็ประมาณ ยอดเงินที่ผมซื้อก็คือ หกสิบสี่จุดแปดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าโอเคเรา มั่นใจว่าเราจะซื้อแล้ว เราก็แค่กด add proof ตรงนี้ได้เลยนะครับ add proof ตรงนี้ได้เลยนะครับ โทรศัพท์บางท่านก็ตั้ง password ไว้ เราก็ต้องใส่ password นะครับ ผมก็ใส่ password เหมือนกันนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ เราจะกด close หรือปิดไปเลยก็ได้ หรือรอให้มัน confirm ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น confirm แล้วนะครับ อย่างนี้ถือว่าซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดปิดไปได้เลย หรือกากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับ กดกากบาทลง แล้วทีเนี้ยเราก็สามารถออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ โดยกด เครื่องหมายกากบาทข้างบนตรงนี้นะครับกดกากบาทไปได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาที่หน้าจอหลักของเรานะครับ มาที่หน้าจอหลักของเรา โดยคลิกตรงนี้เลยนะครับ wallet คำว่า wallet นะฮะ คำว่า wallet นะครับ มัน นะครับ มันก็จะตัดนะครับ ตัดของผมไปละเหรียญ Binance ตรงนี้นะครับ เหลือเหลือจำนวนอยู่นิดเดียวแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ยอดหายไปนะครับ ทีนี้เนี่ย เหรียญ Starverse ของผมผมยังไม่ได้เอาเลขกระเป๋ามาวาง เมื่อสักครู่ที่เราไป ก๊อปมานะครับ ไปก๊อปมานะครับ ผมก็ยังไม่ได้เอามาวางนะครับ บางท่านก็อาจจะวางแล้วนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้วางนะครับ ก็แค่ คลิกด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับสองขีดด้านบนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ เอาเลขกระเป๋า contact address นะครับ วางข้างบนตรงนี้นะครับ เพื่อ search หานะครับ ก็ผมก็จะวางลงไปนะครับ ทีนี้มันก็จะให้เราคลิกคำว่า add contact นะครับ custom นะครับ add custom token นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คลิก คำว่า Ethereum ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็เราก็ คลิก เลือก คำว่า Smart Chain คลิกไปเลยนะครับ จิ้มไปคำว่าคำว่า Smart Chain เลยนะฮะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ทีนี้เนี่ยให้เรา คลิกให้ตรง ให้ตรงนะครับ คำว่า paste ตรงนี้ให้เราจิ้มให้ตรงตรงนี้เลยนะครับ บางท่านไปจิ้มตรงอื่นมันอาจจะไม่ตรงนะ จิ้มคำว่า paste เนี่ยนะครับ เหรียญ Starward เราจะขึ้นทันทีเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกคำว่า ดันข้างบนหรือถ้าเป็นบางเครื่องเป็นภาษาไทยก็คำว่าบันทึกนะครับ เราก็คลิกได้เลยนะครับ ก็คลิกคำว่าบันทึกเหรียญ Starward ที่เราซื้อเมื่อสักครู่มันจะมาโชว์ทันทีเลยนะครับ เป็นอันว่าเราซื้อ Starward นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับ เรียบร้อยแล้ว เป็นอันสิ้นสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราจะตรวจสอบว่าเราซื้อนะครับเหรียญ Starward นะครับ ได้จริงไหมก็มาที่ที่เดิมที่ที่ บี เอส ซี Scan นะครับ มันก็จะมี transaction ให้เราตรวจสอบเลยนะครับเนี่ยเมื่อ สอง นาทีที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ สองนาทีที่แล้วนะครับเนี่ยสองนาทีที่แล้วนะครับ ก็มีการ swap นะครับโอเค ยอดที่เรา swap นะครับ ก็คืออตรงนี้เลยนะครับ ผมซื้อตรงนี้เลยนะครับ ได้ราคานี้นะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ลองฝึกทำดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวผิดพลาดนะครับ ดูตามคลิปแล้วทำได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ